คลิปคลิปคลิป
เฮ้ย อยู่ที่ไหน
อรุณสวัสดิ์ครับนี่ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่เอเวอร์แลนด์แล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่ามันมีความคลาดเคลื่อนด้านอากาศตัวนี้นะครับให้เราพวกเราเล่นไม่ได้นะครับ ก็คือวันนี้มาถึงตั้งแต่ สิบโมงเช้าอากาศดีมากทุกคนพร้อมกันมากนะครับ สดชื่นสดใสนะครับ ไม่มีใครแฮงเลยนะครับ เป็นไงบ้างนะเต้
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วนะครับ อืมสังเกตได้
นอนหลับเต็มอิ่มแล้วสิบนรถ
ครับผม
ปุ๋ยเลย
สังเกตได้ว่าวันนี้น้องหน้าจะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าแบบพร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับ ครับผม แล้วแจซอนครับเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่นแล้วเนี่ย
ก็อยากไปดูหน้าตาของ
โอเคครับผมมา
ยัง อยากไปดูหน้าตาของ ที เอ็กซ์ ค่ะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็
อ๋อว่าจะเป็นลูกครึ่งอะไรใช่ไหมครับหรือว่า
แล้วจะเล่นไหมคะ
ฮะ
เล่นไหมคะ
ก็ต้องดูทีมงานก่อนนะคะ แต่ก็อยากเล่นค่ะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม พูดแล้วนะครับ เดี๋ยวได้เกิดเหตุแล้วไม่เล่นเดี๋ยวทุกคนจับตาดูด้วยนะครับ แต่ไงผมเล่นแน่นอนครับนี่
อื ม
ข้างในเป็นแบบเป็นเมืองแบบสวนสนุกเลยฮะนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแล้วกัน